คนลาวนะ อันนี้สูตรจีนใช่ไหม อันนี้สูตรจีนนะของเขานะ เนี่ยดูเครื่องพวกนี้จะเป็นของจีน นี่ครับ เสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง นี่ลูกค้าจีนก็มา อันนี้กี่พันกีบครับเนี่ย ถ้วยนี้เท่าไหร่ครับ 30,000 กีบ 60 บาท นี่เสร็จแล้ว 60 บาท แล้ว เดี๋ยวกระทะไหม้ กระทะไหม้ <laughs>
要等一下。
พูดจีนได้ด้วยเหรอ เก่งจังเลย ฝึกเอาเหรอหรือว่าไง อ๋อ พูดจีนก็ได้ แม่ค้านี่เก่งจังเลย ผัดเองเสิร์ฟเองเลย ดูเก่งจังเลย โอ้โห ผัดเองเสิร์ฟเองนะแม่ค้าคนนี้ นี่ครับ พูดจีนด้วย โอ้ แถวนี้คนจีนจะเยอะมากเลย แต่ที่เมืองไซนะฮะ แขวงอุดมไซนะ คนจีนเยอะ นี่ภาษาก็ต้องมีภาษาจีนแบบนี้ นี่ครับ ร้านนี้ยอดเลย นี่ครับ อันนี้หอยทรงเครื่อง น่ากินจังเลย นี่สูตรจีนนะฮะเนี่ย สีสันก็จะสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นหอยจูบนะ หอยขมเล็กๆ เนี่ยฮะ ตัวเล็ก โอ้ มาที่เมืองไซนะ อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะครับ โอเคเลยนะ ร้านจีนนะครับ